สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายคันนี้หน่อยต้องบอกว่าคันสุดท้ายแล้วนะสำหรับใครที่เป็นสาวกของเจ้าตัว X Series เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ลูกค้าถามเซลล์ต้นเยอะมากนะ X Series ตัวนั้นตัวนี้หมดหรือยังนะครับมาตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วด้วย เพราะว่าถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วมีลูกค้าขึ้นมาจองนะครับ สิทธิ์นั้นก็จะเป็นของท่านเลยสำหรับ X Series คันสุดท้ายคันนี้นะครับนี่ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทพร้อมกดปุ่มสตาร์ทปุ่ม keyless ด้วย เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเจ้าตัวคันนี้กันนะครับผู้ชม สำหรับ X Series เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีชุดแต่งเฉพาะนะครับที่มาในสไตล์สปอร์ตสวยหรูนะมีสติกเกอร์คาดที่ฝากระโปรงลักษณะแบบนี้สีเทาตัดสีบรอนซ์นะฮะ โลโก้ Isuzu สีแดงแล้วก็กระจังหน้าสีดำแดง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ทำเจ้าตัวกระจังหน้ามาสีโทนแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับลำแสง แอล อี ดี มีไฟ daylight ในตัวแล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่เรียงกันแบบนี้ ซึ่งไฟตัดหมอกของรุ่นนี้นะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ สเกิร์ตด้านหน้าเพิ่มความสวยหรูสไตล์สปอร์ตนะครับ X Series เขาใส่มาให้นี่ แล้วดูงานสเกิร์ตด้านหน้านะฮะด้วยความที่เป็นรถตัวสูงเน้นไปทางหรูสปอร์ตนะครับเขาก็จะทำออกมาให้ลวดลายดูกลมกลืนนะอาจจะไม่ได้ดูซิ่งๆมากเหมือนรถตัวเตี้ยนะครับ แต่ว่าออกมาแล้วดูสวยงาม นะครับ สำหรับตัวล้อนะครับล้อแม็กที่ท่านจะได้สำหรับเจ้าตัว X Series ตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เบอร์ยาง สองห้าห้าหกห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยาง Bridgestone เป็นยาง high terrain นะครับซึ่งแก้มยางเนี่ยจะมีขนาดความหนาทำให้เกิดความนุ่มนวลเวลาตกหลุมหรือว่าทางขรุขระนะครับแล้วก็เป็นยาง เอช ที ด้วยซึ่งจะวิ่งเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ X Series นะครับตัวสูงแบบนี้นะเขาจะมีชุดแต่ง roll bar มาให้ หรือบางคนเรียก sport bar นะครับซึ่งตัวเตี้ยจะไม่มีนะครับ มี โลโก้ตัว X นะครับมาให้แบบนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบฉีดน้ำบนตัวก้านปัด นะครับ แล้วก็นี่ฮะ บันไดข้างมีมาให้บันไดข้างนะครับก็จะเป็นตัดสีเทาแบบนี้นะครับ เห็นไหมที่ผมบอกเจ้าตัว X Series เขามีปุ่ม keyless นี่ เอาไว้ล็อกปลดล็อกประตูให้เรา นะครับเห็นไหม นะครับเพื่อให้เราสะดวกในการใช้งานมากขึ้นซึ่งบอกว่าบางท่านเนี่ยชอบเหน็บกุญแจไว้ตามกางเกงนะครับไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับไว้ในกระเป๋าสะพายไม่ต้องค้นหากุญแจออกมาครับสามารถมาล็อกหรือปลดล็อกที่ตัวประตูแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับก็จะทำให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยระบบความปลอดภัยที่เป็นในส่วนของเบรกนะฮะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับมีเบรก เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกนะครับให้ในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับซึ่งดรัมเบรกเนี่ยนะครับก็จะเหมาะสำหรับรถที่เป็นรถปิกอัพนะเพราะเวลาบรรทุกของบรรทุกของนะฮะการเบรกก็จะดีกว่า นะครับนี่ sport bar นะครับ ยาวจากด้านหลังแคปมายันด้านหลังสุดเลยเห็นไหมก็เป็นโทนสีเทามีตัดลูกเล่นดำแดงมาให้นะครับ ให้ดูสวยงามดูมีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีมาให้มีเว้ามาให้แบบนี้เลยนะครับ สวยไหมนะครับสำหรับ X Series นะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์เฉพาะของ X Series ที่เป็นโลโก้ สาม ดี มาให้ สติกเกอร์มีมา มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีกล้องมองถอยมาให้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่ครับ กันชนท้ายเป็นแบบเหยียบสองสเต็ปหรือบันไดสองขั้นนั่นเองนะครับ ส่วนไฟท้ายครับนะ สองพันยี่สิบสาม เอ็ม วาย นะครับ ไฟท้ายแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็เห็นเด่นชัดด้วยในเวลากลางคืนเวลาเบรกนะครับ ไฟท้ายเขาก็จะคล้ายๆโดนัทสี่เหลี่ยมนะครับ สองอันเวลาที่เราเปิดไฟหน้าก็จะมีสีแดงขึ้นมาเนาะ ช่วงล่างนะครับสำหรับแคปตัวสูงแบบนี้นะ นุ่มนิ่มไม่แพ้สี่ประตูนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาใช้แหนบแบบเดียวกันนะครับ บางท่านอาจจะบอกเอ้ยทำไมอ่าแหนบแคปมันไม่เหมือนสี่ประตูทำไมมันแข็งกว่าตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ใช้แหนบแบบเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งแหนบจะมีขนาดยาวและใหญ่กว่าปกติทำให้ให้ตัวได้ดีแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ มาส่วนภายในนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรถ X Series เช่นเดียวกันนะครับ ดูอย่างเปิดมาที่แผงประตูนะครับ แผงประตูนี่เห็นไหมก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ เดินด้ายสีแดงมาให้ลักษณะแบบนี้เลย ตะเข็บสีแดงเห็นไหมมีฟังก์ชันพับกระจกมาแล้วนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกระจกออโต้ฝั่งคนขับเวลาขึ้นลงนะครับ สีดำเป็น no black นะครับ สวยงาม นี่ครับ เปิด เก้าสิบ องศาไปเลยภายในนะครับ จะได้ขึ้นลงกันสะดวกมากขึ้นนะครับ เบาะแคปมีแถมแน่นอนนะครับ ติดฟิล์มแถมให้แน่นอนนะครับ กันสาดจานรองมือเปิดมีแถมให้หมดครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ประตูด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้ มีมือจับไว้เปิดประตูวางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับ แล้วก็พนักพิงตรงนี้ก็บุนุ่มมาให้นะครับ X Series เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะ เขาทำมาจากตัว Z ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้มาในเรื่องของความปลอดภัยนะ ระบบป้องกันการเลื่อนถลายออกตัวล้อฟรีนะครับ เขามีมาให้ กระจกตัวไฟหน้านะครับ ไม่ใช่กระจกตัวไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ มี Cruise Control มาให้นะครับ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้เห็นไหมหน้าจอตัวนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยแล้วก็แอร์เป็นปุ่มหมุนนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเห็นไหมภายในเขาก็จะเป็นตัดด้ายสีแดงนะครับ มาทั้งหมดเลย นะครับ ตัดด้ายสีแดงมาทั้งหมดเลย แล้วก็ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหม เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีแดงให้มันเข้ากับคอนโซลทั้งหมด เห็นไหมครับ ก็จะออกมาในโทนสีดำแบบดุดันสไตล์สปอร์ตนะ และที่สำคัญนี่ครับ คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ มีระบบช่วยลงเขาช่วยลงทางลาดชัน ช่วยขึ้นทางลาดชัน มีทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า X Series เนี่ยเขาทำสเปคมานะ ในรุ่นนี้เนี่ยใกล้เคียงกับตัวท็อปมากนะครับ ต่างกันแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ ก็ได้ X Series ไปขับแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหา X Series อยู่นะครับ วันนี้อาจจะต้องรีบตัดสินใจนิดนึงเหลือคันสุดท้ายแล้ว เลือกสีไม่ได้ เพราะเหลือคันเดียว <laughs> นะปกติเขาก็จะมีสีขาว สีดำ สีเทานะครับ ตอนนี้เหลือสีเทาคันเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่ยอดฮิตด้วย ขายดีด้วย นี่คนนิยมเยอะด้วยนะครับ เหลือสีนี้พอดีเลยนะครับ ก็ถ้าใครกำลังมองอยู่นะ ก็ตัดสินใจนิดนึงนะครับ เซลต้นก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะคุณนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ใช้เงินไม่เยอะครับ ไม่ถึงหมื่นก็ออกรถได้นะครับ ก็ถ้าดาวเยอะก็มีข้อดี ดอกเบี้ยถูก ค่างวดถูก แต่ถ้างบจำกัดอยากเอารถไปใช้ก่อนแล้วผ่อนที่หลังได้ก็เอาดาวต่ำๆไปนะครับ เราทำให้ได้หมดนะครับ อาจจะไม่ชอบแม็กแบบนี้ สมมุตินะ มีโปรเปลี่ยนแม็กให้ แถมแม็กให้นะครับ ก็ยังไงมาพูดมาคุยกันก่อนละกันนะครับ ฝากด้วยละกันนะครับ คันนี้ราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นสามพัน เนาะ บวกค่าสี เจ็ดพัน เป็น แปดแสนหกหมื่น นะครับ ยังไงก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคน สวัสดีครับผม